สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะ มาทำ volcano ใหม่ครับ
อ่าโอเค สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้คุณแม่น้อง อี คิว กับน้อง อี คิว นะคะ จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมดีๆ ก็คือ volcano <laughs> อ่ะวันนี้อุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีอะไรบ้างคะ
มี
ใน
น้ำส้มสายชู
อ่า
กับอันนี้คืออะไรเนี่ย
สองคือ
คือ
ขวดแก้ว ขวดแก้วอะไรก็ได
นี่คืออะไร
้ อันนี้เขาเรียกฟอยล์แผ่นฟอยล์เอาไว้รอง
แล้วเราก็มีแผ่นฟอยล์เอาไว้รองครับ
โอเค แล้วก็สามอันนี้คืออะไรคะ
สามอันนี้คือ
สีอะไรลูก
สีผสมกับ
สีเขาเรียกว่าสีผสมอาหาร อันนี้
สีผสมอาหารครับ
สีสามารถกินได้นะ โอเค
และ
ดินน้ำมัน เด็กๆจะใช้ดินน้ำมันสีอื่นๆนี้ก็ได้ที่
น้ำแข็งเป็นถุงๆเมื่อเช้ามันมันหมดครับเลยผมไม่ได้ทำเลย
อ่า <laughs> ใช่ อันนี้ก็คือ dry ice นะคะ อาจจะเอามาใส่ในภูเขาไฟของเราทำให้มันฟูหรือเปล่า ไม่รู้ ทีนี้ขั้นตอนแรกของการทำ เราก็เริ่มจาก การใช้นี่
อ่านแค่นี้ครับ
อ่า ทีนี้ให้ อี คิว อ่ะเอาเบกกิ้งโซดา อันนี้เออ ลืมบอก อันนี้คือเบกกิ้งโซดานะ ค่อยๆเท อ่ะ ขั้นตอนที่สองเราก็ใช้แผ่นฟอยล์แบบนี้นะคะ เอาไป cover ที่ขวด เพื่อให้มันอยู่ทรงได้ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้เลย
นี่ด้วยครับ
ว้าว ดูสิ มันใกล้จะเป็น
Wow.
volcano แล้วนะ
Wow.
ดูสิครับ
เนี่ย อ่า ทำแบบนี้ลงไปให้มันเหมือนภูเขาไฟนะ มันจะได้อยู่ทรง
ก็
เด็กๆสามารถจินตนาการการทำ volcano ก็คือภูเขาไฟนะคะ
เอามา มัน
นะ แล้วก็อย่าลืมเจาะรูข้างบนด้วยนะ เจาะรูตรงนี้ อ่า เพื่อให้ลาวาของเรามันไหลออกมาได้นะ เด็กๆ อ่า เสร็จแล้วเอาดินมันแปะ นะ
ตอนตอนนี้เราก็เสร็จแล้วครับ
มีกวางด้วย
ผมแต่ว่าผมไม่เห็นม้าลายครับ
อ่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือเราก็จะเอาสีแดงเนี่ย เทลงไปในนี้
ไม่ดูนี่
อ่าเทลงไปเลย
ช้าๆเหรอ
ใช่ เทลงไปช้าๆนะ ทีนี้เราจะใส่ใส่อะไรลงไปครับ
น้ำส้มสายชู
อ่ะ น้ำส้มสายชูลงไป โอ้ volcano ของเรามาแล้ว ว้าว โอ้โห โอ้โห ดูสิเพื่อนๆมันฟูขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมดู เนี่ยสีแดงๆนี้มันเปรียบเสมือนว่าเป็นไฟนะ ลาไฟลาวาเลย ใส่สิ
Three,
ว้าว
two, one.
เอานี่คือภูเขาไฟของเรา โอ้ นี่มันเวลามันเกิดความร้อนใช่ไหมล่ะ มันก็จะเป็นหมอกควันขึ้นมาอย่างเงี้ย ปะทุขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ยถ้ามันเป็นของจริงมันจะร้อนมากเลยหมามาว่า แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูเติมลงไป อ่า น้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับ dry ice เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำแดง
อู้อู้อู้
โอเคค่ะสำหรับวันนี้การทำ volcano ของเราก็ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว วันนี้น้อง อิคิวกับหมาม้าต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดติดตาม
ไลค์กดแชร์และกด sub อะไรคะ
subscribe
โอเค subscribe วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
เออคัน
ย มือเป็นสีแดงเลย